ข่าวแรกค่ะพาไปแลกกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนานะคะเขายืนยันในเจตนารมณ์ค่ะการแก้ปัญหาอย่างสันติวิธีด้วยการบังคับใช้กฎหมายจากกรณีเหตุการณ์คนร้ายก่อเหตุสร้างสถานการณ์กระจายพร้อมกันใน 17 จุดนะคะในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ พลตรีปราโมทพรหมอินทร์รองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเสส่วนนาก็ได้เปิดเผยค่ะว่าภายหลังทราบเหตุค่ะพลโทเกรียงไกรศรีรักแม่ทัพภาคเทเซผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคเซเนี่ยค่ะเขาก็ได้สั่งการให้หน่วยเฉพาะกิจประจำพื้นที่เข้าควบคุมสถานการณ์อยู่ระหว่างการเข้าตรวจสอบพื้นที่นะคะแล้วก็การเก็บรวบรวมวัตถุพยานเพื่อจะนำไปสู่การคลี่คลายและก็การใช้มาตรการทางกฎหมายต่อไปค่ะจากการตรวจสอบลักษณะการก่อเหตุในขั้นตอนเนี่ยค่ะเขาก็พบว่าคนร้ายเนี่ยใช้รถเครื่องเนี่ยนะเข้ามาก่อเหตุค่ะโดยการโยนระเบิดเพลิงไซวางวัตถุต้องสงสัยทางด้านหน้าแล้วก็ภายในร้านสะดวกซื้อก่อนจะเกิดระเบิดขึ้นค่ะ
ทั้งนี้นะครับก็ได้ตรวจพบภาพข่าวการเคลื่อนไหวของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรงและก็เตรียมวัตถุระเบิดซึ่งคนร้ายนะครับได้ก่อเหตุสร้างสถานการณ์อย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งภายหลังเสร็จสิ้นเดือนรอมฎอนพบว่าคนร้ายได้ก่อเหตุและพยายามสร้างสถานการณ์หลายเหตุการณ์ด้วยกันจนนำไปสู่การติดตามบังคับใช้กฎหมายเป็นเหตุให้คนร้ายเสียชีวิตหลายรายด้วยกันนะครับนอกจากนี้ยังสามารถควบคุมตัวกลุ่มคนร้ายและก็ตรวจยึดวัตถุพยานได้เป็นจำนวนมากพันพือก็ตามครับภายหลังการพูดคุยเพื่อสันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งล่าสุดเมื่อวันที่1-2 สิงหาคม 2565 ที่ผ่านมานอกจากจะยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงข่าวพรรษาสันติสุขนะครับตามข้อเสนอของคณะพูดคุยฝ่ายไทยแล้วพบว่าคนร้ายเนี่ยมุ่งสร้างสถานการณ์ด้วยการลอบยิงและก็ลอบวางระเบิดต่อเป้าหมายอ่อนแอเชิงสัญลักษณ์ระบบสาธารณูปโภคมากขึ้นนะครับล่าสุดเองก็ได้มุ่งโจมตีต่อเป้าหมายระบบเศรษฐกิจซึ่งการก่อเหตุในลักษณะดังกล่าวนอกจากจะได้สร้างความสูญเสียทางชีวิตและทรัพย์สินแล้ว
ค่ะ
ยังทำลายบรรยากาศของกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขและทำลายความเชื่อมั่นในระบบอำนาจรัฐด้วยนะครับ
สำหรับปัจจัยที่เป็นมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุค่ะเจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ได้ตัดประเด็นใดทิ้งไปเลยนะคะทางนี้ค่ะก็จะทำการตรวจพิสูจน์วัตถุพยานและก็หลักฐานต่างๆค่ะเพื่อพิสูจน์ทราบกลุ่มคนร้ายเนี่ยค่ะ
อืม
รวมทั้งตรวจสอบข้อมูลเชิงลึกอย่างรอบด้านนะคะเพื่อที่จะวิเคราะห์ปัจจัยมูลเหตุจูงใจในการก่อเหตุค่ะเพื่อดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อไปค่ะแต่ว่าทางนี้ค่ะก็ยังคงยืนยันในเจตนารมณ์การแก้ปัญหาอย่างสันติวิธีนะคะด้วยการบังคับใช้กฎหมายด้วยความอดทนอดกลั้นอย่างระมัดระวังค่ะเพื่อที่จะติดตามจับกุมกลุ่มคนร้ายเนี่ยค่ะเข้ามาดำเนินคดีตามกฎหมายตลอดจนยังคงมุ่งเน้นสร้างสภาวะแวดล้อมให้เกื้อกูลและการนุ่นเสริมกระบวนการพูดคุยเพื่อสันติสุขต่อไปด้วยเหมือนกันค่ะนี่ก็ต้องคงติดตามกันนะคะว่า
อืมครับ
เหตุมูลเหตุจูงใจเนี่ยเกิดขึ้นเพราะอะไรแต่ว่าทางวัดทางเพเนี่ยค่ะคือเสียหายมากเลยนะคะในพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ
ใช่ครับ มันครับเอา